สวัสดีนะครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งนะกับผมท็อปแล้วก็รายการ SPM Studio Playing Minecraft นะมีคนถามเข้ามานะครับ ว่าบินยังไงอยากบินนะฮะ ก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าบินที่ว่านี่หมายถึงบินใน single player หรือ multiplayer นะ เราจะมาสอนวิธีการบินกันนะครับ ทั้งสองอันเลย เอา multiplayer ก่อนละกันนะฮะ เข้า multiplayer ผมบอกตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะ 192.168.1.3 ครับ เซิร์ฟผมทำเองนะไม่ต้องเข้านะทำ whitelist ไว้ แป๊บหนึ่งฮะ set time ก่อน มันมืดนะเดี๋ยวผีเกิดนะ โอ้ย lag นะครับ ก็ทั้งอัดทั้งเปิดเซิร์ฟ มันก็อย่างนี้ครับเมืองไปทางไหนเนี่ย เมืองสร้างเองยังหลงทางเลยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ วิธีบินใน multiplayer นะ ทุกท่านก็คงอยากบินกันใน multiplayer อยู่แล้วนะ วิธีบินใน multiplayer นะครับ อย่างแรกเลยนะ เอาง่ายๆเลย ถ้าอยากบินนะครับ คือคุณต้องเป็นคนเปิดเซิร์ฟเองเนี่ยฮะ เนี่ยตัวเปิดเซิร์ฟนะครับ เนี่ยฮะ คือผมเป็นแอดมินนะฮะ ก็คือเป็นคนเปิดเซิร์ฟ และต่อให้เป็นแอดมินนะครับ ถ้าไม่มีรายชื่ออยู่ในไฟล์นี้นะฮะ ops.text นะครับ ถ้าไม่มีท่านก็บินไม่ได้นะ ก็เป็นแค่ผู้เล่นกากๆเนี่ยฮะ เนี่ยจะมีรายชื่ออยู่นี่ครับ ของผมทับสองแล้วนอกนั้นก็เป็นเพื่อน ก็คือใน multiplayer ท่านต้องมีรายชื่ออยู่ในไฟล์ที่ผมบอก แล้วท่านก็มาพิมพ์เอาทับ gamemode ชื่อของท่าน แล้วก็เลขตามไอ้ตรงนี้ไอ้สองนี่ไม่เกี่ยวนะ เลขตามฮะ ถ้าท่านอยากบินท่านก็เป็น1ฮะ คือ Creative Mode ท่านจะบินได้กด Space Bar 2ครั้งบิน และกดอีก2ครั้งก็จะเดินนะ แล้วถ้าวิธีปรับให้เป็นเหมือนเดิมก็พิมพ์เหมือนเดิม Game Mode ชื่อของท่าน แล้วก็เปลี่ยนเป็นจากเลข1เป็น0ก็จะเป็น Creative Mode ก็เป็นผู้เล่นกากาคนหนึ่ง นี่ก็จบแล้วฮะ ถ้าท่านไม่อยากเปิดเซิร์ฟเองท่านก็ต้อง ทำความสนิทสนมกับแอดมินของเซิร์ฟนะฮะ แล้วก็ขอให้เขา OP ให้ท่านนะฮะ และนอกจากนี้ก็ยังเสกของได้นะ เป็น OP นี่ทำได้ทุกอย่างนะ แบนแอดมินที่เซิร์ฟแม่งไปเลย แต่เขาก็แก้ได้ดีเพราะไฟล์มันอยู่ที่เขานะแล้วท่านก็จะโดนแบนซะเองนะ นี่เป็นเมืองใหม่นะครับ ไม่ต้องถามว่าเมืองเก่าไปไหน มัน error ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมค่อยมาพาชมเซิร์ฟในวันหลังนะ วันนี้มาสอนบินนะ วิธีปิดเซิร์ฟนะครับ ปิดเซิร์ฟแบบถูกต้องนะ ห้ามกดกากบาทนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เซฟข้อมูลอะไรไว้ ท่านสร้างอะไรไว้ก็หายหมดนะฮะวิธีปิดเซิร์ฟก็คือพิมพ์ว่า stop นะครับ มันจะเซฟไว้ จะเป็นวิธีการปิดที่ถูกต้องที่สุดนะ ใครอยากรู้ว่า map เป็นไง ก็ไปดูในคลิปของพี่แท็กได้นะมีให้ดูอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างฮะ ไปดูได้เลย ต่อไปวิธีบินในมัน เอ้ยซิงเกิลนะหลอน ก็มี world ไอ้นี่เอาไว้เรียนเอา world ใหม่ฮะ วิธีบินในซิงเกิลนะครับ ก็เนี่ยฮะ อย่างที่เกมอย่างที่ผมบอกมาอีกแล้วนะครับ game mode นะปรับเป็น Creative Hardcore นี่ไม่รู้อะไรฮะ ก็ปรับเป็น Creative ซะ ก็แค่นี้แหละ ก็เหมือนกัน แล้วใครที่ ยังไงอ่ะ โอ้ยหนาวฮะ ปิดพัดลมก่อนนะครับ ยังไง มัน มาแล้วนะครับ วิธีบินใน single player ก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็กด แต่ที่เนี้ยมันยังไงอ่ะ มันมีปัญหาอยู่อ่ะฮะ คือคนที่สร้าง world เป็นยังไงอ่ะ เป็นไอ create เอ้ยไม่ใช่ งงงงงแบบหนึ่งฮะ แบบหนึ่ง ใครที่สร้าง world เป็น survival ไปแล้ว ถามว่ามีวิธีทำให้เป็น creative ไหม ไม่ต้องถามผมอะไม่รู้ครับ มันก็ท่านสร้างเป็น survival ไปแล้วอ่ะ มันจะ กลายเป็น creative ได้ยังไงล่ะครับแต่มันก็มีวิธีอยู่นะคือท่านต้องลง mod ฮะ ลง mod นะครับ ลง mod ชื่อว่าอะไรครับ เดี๋ยวผมบอกนะ mod ชื่อว่า single player command นะ นี่ครับ เห็นไหมเราจะพิมพ์ใน single ได้ ท่านก็พิมพ์มา game mode ปรับเป็น1จบ เห็นไหมฮะ คือท่านต้องลงนะฮะ game mode นะครับ ปรับเป็น0ก็เปลี่ยนนะฮะ ก็ได้นะ บินก็ได้นะ บินก็พิมพ์ว่า fly ก็จบ เนี่ยฮะ สะดวกฮะ single player command ท่านจะทำอะไรก็ได้ เสกอะไรก็ได้ฮะ แล้วนี่ถามว่านี่อะไรฮะ บางคนปลูกฟักทองแล้วไม่เป็นอย่างนี้ คือไม่เรืองแสง ถ้าท่านอยากเห็นว่าเรืองแสงฮะ ทำไหนฮะ อ้าว ไม่ไหนวะ อ๋อ เริ่มไหนแล้ว อ่ะ ปรับตรงนี้เอาเลยฮะ ชึบ เอ้ย นี่มันเลน โอ้ กดผิดนะ midnight นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ในบ้านมันจะสว่าง วิธีทำฟักทองอย่างนี้ ก็คือเอา torch มาใส่ไว้ใน pumpkin ธรรมดา ท่านก็ได้เป็น jack-o'-lantern นะฮะ บางคนก็อ่านไม่ออก อ่านว่าอะไรไม่รู้นะฮะ บางคน นี่ฮะ jack-o'-lantern นะครับ ID 91 นะฮะ ก็จะเป็น pumpkin เรืองแสงนะฮะ และไอ้นี่คืออะไร บางคนยังทำไม่เป็นนะทำ brick นะฮะ นี่คือ brick นะ brick นะ ID 45นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว brick ครับ ID 45 เดี๋ยว บางคนได้ยินคนอื่น บางท่านอาจจะได้ยินคนอื่นพูดมาแล้วนะ คือเอา clay ไปหา clay มา คือทำจาก clay แล้วเขาก็ไม่บอกนะว่าทำยังไง มันก็สงสัยกันอยู่นะเอาไว้สอนในคลิปอื่นแล้วกันนะฮะอดใจรอกันอีกนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว ผมว่าจะทำเป็นคลิปเลยนะ ไอ้วิธีทำ brick เนี่ยแต่เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้มาแค่สอนบินนะส่วน Single Player Comment หาได้จากไหน ก็เว็บเลยครับ Google ฮะ ไม่ลำบากมากมายฮะ เข้า Google พิมพ์ว่าโหลด mod Single Player Comment 10.0 ก็โอเคแล้ว หรือไปหาเอาใน Minecraft Download นะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ท็อปแล้วก็รายการ SPM 2D Playing Minecraft ก็ขอลาท่านไปแค่นี้นะครับ โชว์ skin นะ bye ครับนะ good day นะโอเค bye ครับนะฮะ save ก่อนนะ